สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่เพจศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยสถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ค่ะ วันนี้อยู่กับแอดเดียนะคะ และทีมงานอ่าวันนี้พ่อพลายของเราอาบน้ำนะคะ ส่งเสียงร้องแห่งความสุขที่ได้อาบน้ำวันนี้พี่โอ๊ตของเราค่ะ แม่ขึ้นไปอาบข้างบนให้ วันนี้พี่โอ๊ตอาบด้านบนให้นะคะ เป็นการสร้างความคุ้นเคยเนาะ คนไหนคุ้นเคยแล้วนะคะ ก็เปลี่ยนมาอาบด้านล่างนะคะ อาบด้านล่าง ส่วนหลัง ส่วนหาง ส่วนขานะคะ แล้วก็อาบด้านหน้านะ หลอนล่ำเลยนะคะ สวัสดียามบ่ายนะคะ แฟนเพจทุกท่านเลยนะคะ หลายท่านบอกว่าทักทายกันมาเนาะ ตอนนี้จากเยอรมันมาแล้ว จากซิดนีย์ก็มาแล้วนะคะ มาจากหลากหลายที่กันเลย มาเจอกันทุกวันนะคะ ตรงนี้เวลา สิบสามนาฬิกาและ สิบหกนาฬิกาค่ะ วันนี้เข้าสู่การกักโรควันที่ ยี่สิบสี่ แล้วของพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ นี่วันนี้โชว์การล้างขาขัดเท้าด้วยนะคะ วันนี้เข้าสู่สปาอาบน้ำนะคะทักทายแฟนเพจทุกท่านนะคะ Good afternoon, ladies and gentlemen. So right now it's one o'clock in Thailand and we come back with Saksurin bathing again. But if you see that, so today Mister Oat is on the neck of Saksurin. So we have we provide three mahouts. Um, normally we one elephant can have um like at least one or two mahouts to taking care. But for Saksurin, as he came here, uh, as his proposer came here for uh, treatment, so we provide three elephant, uh, three, not three, three mahout, three elephants caretake, taker, um, care, caretaker to taking care him. นี่อาบน้ำ กินน้ำ กินหญ้านะคะ วันนี้พ่อพายของเรา กิจวัตรประจำวันนะคะ ก็เหมือนเดิมเนาะ เป็นการสร้างความคุ้นเคยนะคะ เพราะว่าการสร้างความคุ้นเคยกับช้างไม่ได้สร้างแค่วันสองวันนะคะเนาะ วันนี้ก็ดำเนินงานดำเนินการกันมาก็ ยี่สิบสี่ วันแล้ว นี่ล้างขัดถู นี่เขาก็ส่งเสียงนะคะ บ่งบอกว่าสบายตัวนั่นเองนะคะ อาบน้ำขัดถูนะคะ ขัดผิวส่วนหน้าส่วนหลัง แผลล้างเรียบร้อย ก็เป็นการสร้างความผ่อนคลายด้วย แล้วก็สร้างความคุ้นเคยด้วยนะคะ พี่ควานเองก็สลับสับเปลี่ยนกันเนาะ พี่ควานของเรามีสามท่านนะคะ จำชื่อน่าจะได้กันหมดแล้วเนาะ พี่ปลิวนะคะ พี่นุกแล้วก็พี่โอ๊ตนะ วันนี้พี่นุกของเราเบอร์แปดค่ะนะคะ วันนี้พี่นุกเบอร์แปดนะคะ <laughs> พี่ปลิวเนี่ยพี่ปลิวเป็นแผนก อ่า แผนกให้น้ำ อ่า แล้วก็วันนี้พี่โอ๊ตขัดอยู่ด้านบนนะคะ ตัวใหญ่ค่ะ สูงใหญ่หล่อล่ำหนัก สี่พัน กิโลกรัมนะคะ ก็ต้องใช้คนอาบเยอะนิดนึง อ้าปากอีกแล้ว ทำไมเวลาช้างเจอหน้าแล้วอ้าปาก ทำไมเวลาเจอพี่ควานแล้วอ้าปาก อันนี้ก็คือเป็นอากัปกิริยาที่บ่งบอกว่าเขาไว้ใจพี่ควาน อ่า เขาก็เลยอ้าปากเพื่อขออาหารนั่นเองนะคะ ถ้าศักดิ์สุรินทร์นะไม่ไว้ใจพี่ควานหรือไม่ไว้ใจใครเขาก็จะไม่อ้าปากให้ นี่ เพราะเขาจะใช้งวงหยิบจับอาหารนะคะ ช้างเขาจะกินอาหารโดยการเอางวงเนี่ยหยิบจับก่อน แต่เพราะว่าคุ้นเคยกับพี่ควานแล้ว พอเจอหน้าพี่ควานก็อ้าปากเลยนะ รู้ว่าได้กินขนมแน่นอนนะคะ If you see that Saksurin will open his mouth when the mahout standing close to him, so that show that he trusts the mahout and he know that he will get some snack like a banana and also a tamarind, that very yummy one. โอ้โห อ่า พี่ปลิวถือไปละ ก้อนดำๆนะคะ <laughs> ก็คือมะขามเปียกนั่นเอง อันนี้เป็นมะขามเปียกของจริงเพราะว่ามันเปียกแล้วนะคะ <laughs> นะคะ เอาขัดผิวด้วย พี่ปิวเอาขัดหน้าด้วยเลย <laughs> มะขามเปียกนะคะ ยาเนาะ เอาให้พ่อพลายนะคะ หญ้าบาน่าของเรานี่ คุณค่าโภชนาการของหญ้าบาน่าเนาะ แอดเดียวก็ได้นำ อ่า เรียกความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับหญ้าให้ทุกท่านได้ฟังกันไปแล้วนะคะเนาะ อาหารหลักของช้างที่นี่ อาหารก็จะเน้นเป็นอาหารหยาบ เป็นหญ้าซะส่วนใหญ่ ก็จะมีหญ้าอยู่ อ่า สามชนิดด้วยกัน จะมีหญ้าบาน่า มีหญ้าขน แล้วก็หญ้าแพงโกล่านะคะ อาบน้ำให้กับพ่อพลายทุกวันทำความสะอาดนะคะ ไม่ต้องกังวลในเรื่องของ อ่า เรียกว่าอาบทุกวัน อาบบ่อยจะเป็นหวัดหรือเปล่า ไม่ต้องกลัวเลย เพราะว่าพ่อพลายนี่ชอบน้ำนะคะ นี่เห็นไหม ยืนนิ่งเลย โอ้ย อาบน้ำนะ เพราะว่าการอาบน้ำก็เป็นการสร้างความผ่อนคลาย แล้วก็สร้างความไว้ใจ สร้างความคุ้นเคยนะคะ ให้กับ อ่า พี่ควาน แล้วก็ควานช้าง อ่า แล้วก็ช้างด้วยนะคะ พ่อพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ น้ำหนักน่าจะขึ้น ดูทรงแล้วนะคะ เพราะว่าดูแล้วอวบอิ่มอย่างเห็นได้ชัดนะคะ สำหรับพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์ของเรา สวัสดีทุกท่านนะ เริ่มตุ้ยขึ้นมาละเนาะ <laughs> อ่าก็เขาเป็นช้างที่โตเต็มที่นะคะเนาะเป็นช้างที่โตเต็มที่อายุ ยี่สิบเก้า ปีน้ำหนักอยู่ที่ราว สี่พัน กิโลกรัมนะคะ เดี๋ยวหลังจากพ้นในส่วนของการกักโรคได้ข้ามไปที่โรงพยาบาลช้างนะคะ ก็จะได้มีการวัดขนาดน้ำหนักนะคะ เก็บตัวอย่างเลือดอะไรต่างๆไปตรวจเช็คกันอีกรอบนะคะ นี่กำลัง กินอยู่ นะพี่ควานก็เข้าไปจับไปลูบไปสัมผัสเป็นการสร้างความคุ้นเคยเนาะจะได้ไม่ต้องตื่นกลัวเวลามีใครมาอยู่ใกล้ๆนะคะถ้าสำหรับท่านใดที่ติดตามเรื่องราวของช้างไทยนะคะไม่ว่าจะเป็น เพจใดๆก็ดีเนาะก็จะเห็นได้ว่าการที่นะคะเวลาช้างไป รักษานะคะที่โรงพยาบาลเนาะก็จะต้องมีเจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็มีทีมนะคะผู้ช่วยสัตวแพทย์นะนั่นก็คือพี่ควานนั่นเองนะคะที่จะต้องคอยเฝ้าคอยดูแลนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงที่กำลังเติมสารน้ำอยู่นะคะ นี่พี่ปิวไปไหน ตากล้องทำอะไรคะตากล้อง <laughs> น้ำหนักช้างหรือน้ำหนักแอดมินขึ้นคะ อ๋อน่าจะน้ำหนักแอดมินนะคะขึ้นก่อนช้าง
ถ่าย
อ่ะเดี๋ยวมาเฉลยเฉลยชื่อตากล้องของเราก่อนถ้าเป็นโปรดิวเซอร์ของเราจะชื่อว่าพี่กระต่ายนะคะพี่ต่าย
มาละซูมเลยซูมไปไหนละ
แต่ถ้าเป็นมือโดรนของเรานะคะเขามีชื่อว่า
นาม
จุดจุดจุด <laughs> เขามีชื่อว่าคุณก่อค่ะคุณก่อนะคะชื่ออาจจะแปลกประหลาดเหมือนกับหน้าตาเขานิดนึงนะคะ <laughs> ชื่ออาจจะแปลกนิดนึงนะคุณก่อนะคะ <laughs> นะคุณกระต่ายถึงขั้นหัวเราะนะ เขาชื่อคุณก่อนะคะแล้วทีมงานของเราเป็นเป็นเปิดรายชื่อนะทีมโดรนมือโดรนของเราชื่อคุณก่ออ๋ออ๋ออ๋อ คุณก่อนะก็ไก่อ่าก็ไก่แม่จัตวะเอาอ่างนะคุณก่อนะคะ ตอนนี้คุณลุงอุ๊บอ่าคุณพี่ควานอุปุ้ยลุงอุปุ้ยเป็นอย่างไรบ้างสบายดีนะคะสบายดี ทักทายกันผ่านอ่า Facebook ส่วนตัวของแอดมินนะคะ ช้างรับรู้รสชาติอาหารไหมรับรู้แน่นอนค่ะเพราะเขาแยกออกว่าอะไรคือขนมหวานอ่าอย่างเช่นถ้ามีกล้วยมีอ้อยมีอะไรมาใกล้ๆก็จะเลือกกินที่ตัวเองชอบก่อนนะคะ อ่ะวันนี้ทีมงานของเรา
ไปสุมไฟนะ
นะทีมงานของเราบอกไปสุมไฟก่อนนะคะนี่ถ้าสมมุติว่าแอดเดียพูดไปและไอไปนี่ไม่ต้อง <laughs> ตกใจนะคะสมัครควันค่ะนะ ควันมาแล้ว เป็นการเพิ่ม น้องนุ๊กบอกว่าน้องนุ๊กเจ็บแอลค่ะ น้องนุ๊กบอก <laughs> ไทยคำเมืองคำนะคะ วันนี้เรามาพูดจากันสองภาษานะคะ มือโดรนแข็งแรงมากเอามาแล้ว เอฟ ซี ของคุณมาแล้วค่ะ คุณเห่าหลองนั่นเองนะคะ คุณเห่าหลอง
คนเดิมคนเดิม
อ่า
ไต้หวัน
คุณเห่าหลองนะคะ เป็นชาวไต้หวันอ่า
ไต้หวันไต้หวัน Thank you Thailand Thank you
คุณเห่าหลองนะคะ
โอ้หนัง
ก็สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทักทายนะคะ ยามบ่ายแบบนี้นะคะ ขอบคุณแฟนเพจทุกท่านเลยนะคะ ที่ติดตามเรากันวันนี้ สามพัน กว่าท่านนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่มา หาพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์นะวันนี้บรรยากาศสักพักครึ้ม เดี๋ยวสักพัก แดดออก นะ อากาศแปรปรวนนะคะ วันนี้เดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะเนาะก็พี่ควานก็เลยทำการสุมไฟ ไล่ยุงนะคะ เอาควันมาไล่ยุงให้กับ พ่อพลายศักดิ์สุรินทร์นั่นเองค่ะ ตอนนี้พ่อพลายก็
เอายาวก่อนดีกว่า
สังเกตเมื่อกี้ตอนอาบน้ำเขาก็จะส่งเสียงเบาๆนะ เป็นการบ่งบอกว่า เขาค่อนข้างที่จะสบายตัวนะคะ ค่อนข้างที่จะสบายตัวเวลาที่ พี่ควานไปอาบน้ำให้นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาของการกินค่ะ เคี้ยวใหญ่เลย นะคะ ตอนนี้ <laughs> เสียงการเคี้ยวนะคะ มาอาหารชิ้นใหญ่มาแล้ว It's a big fruit นะ มีคำโบราณบอกว่า ฟันต้นกล้วยสนานไปถึงเอ่อที่ห้องส่งของเราเลยนะคะ <laughs> สั่นสะเทือนเลยทีเดียว
เริ่มโมโหเลยนะ
นะ ไปโกรธใครมาก็พี่ปิวค่ะ <laughs> พี่ปิวต้องออกแรงกันนิดนึงนี่ประโยชน์ของมีดที่เหน็บอยู่ที่เอลจะว่าเอลนะ จะมีของมีดที่เหน็บอยู่ข้างเอวของพี่ควานนะคะ
ไม่ใช่
แม่แล้วก็ข้างหลังที่เห็นนั่นก็คือ
ที่ติดอยู่ ที่ติดอยู่
อ่า
เดียว
ที่เห็นไม้ยาวๆแล้วก็มีกลมๆสีดำนั่นคือไมโครโฟนของพี่ปิวเอง <laughs> ไม่ใช่ค่ะไม้ชี้นำนะไม้ชี้นำเนาะการฝึกช้างนะคะ เราใช้การฝึกเชิงบวกนะคะ ให้คำชมการจับสัมผัสแล้วก็ป้อนอาหารที่เขาชอบ แล้วเราก็ยังมีการใช้อุปกรณ์เสริมนั่นก็คือไม้ชี้นำนะคะ ลักษณะก็จะเป็นไม้แล้วก็พันด้วย เทปกาวนะคะ หรือเรียกว่าทำลักษณะให้ ด้านด้านปลายด้านหนึ่งเนี่ยมันมีลักษณะกลมๆนะคะ เพื่อที่เอาไว้สอนน้องช้าง แตะไปที่ขาข้างไหนให้เขายกขาข้างนั้นขึ้นเนาะเวลาที่เราตรวจสุขภาพเล็บเท้าของพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ หรือช้างเชือกอื่นๆนะคะ ก็จะได้ง่ายขึ้นนะคะ พร้อมกับ เวลาฝึกเนี่ยเราก็จะเอาแตะไปที่ขาเราก็จะบอกว่ายกยกยกนะจนกว่าเขาจะรู้เรื่องพอเขายอมยกขึ้นอ่าเราก็ให้คำชมดีมากแล้วก็ป้อนขนมให้นะคะอันนี้ก็เป็นการฝึกช้างของเรานะอาจจะช้านิดนึงเพราะต้องเรียนรู้กันไปแต่ก็อ่าเรียกว่าเป็นการฝึกนะคะเพื่อการดูแลรักษานะคะโดยสัตวแพทย์แล้วก็เวลาที่น้องเขาไปโรงพยาบาลเนาะไม่ว่าจะเป็นพลายศักดิ์สุรินทร์หรือเชือกใดๆก็ตามนะคะไปโรงพยาบาลเขาก็จะ ได้เรียนรู้ด้วยนะคะว่าการรักษาเป็นอย่างไร อาหารหมดแล้วเหรอ ส่งเสียง
เฮ้ยยังเป็น
หรือว่าจะชวนชวนพี่
กาบตึกฟ้า
เออชวนพี่นุ๊กกินด้วยน่าน่าเห็นไหมน่าเขาเรียกพี่โอ๊ตแน่เลยเราบอกโอ๊ตโอ๊ต <laughs> เรียกพี่โอ๊ตใช่ไหมเรียกให้มากินด้วย อื
กินถ้วยโต๊ะเหรอดิ
ม เขาจะบอกว่าเอาไปแกงกินได้เลยแกงหยวก <laughs> เอาอีกเหรอ กินเหรอครับ อ่ะ นี่ เริ่มเริ่มอ่าจากตอนแรกที่เคยชมว่ากินแบบละมุนละม่อมมาตอนนี้เริ่ม ติดนิสัยนะคะการกินแบบกักตุนนะคะ สงสัยกลัวของขาดตลาดหรือเปล่า <laughs> เริ่มกินแบบกักตุน เมื่อกี้เขาเรียกพี่โอแต่ว่าพี่นุกไปแทน <laughs> กำลังดู สำเนียงของ ช้างนะคะเวลาเรียกเวลาเรียกพี่ควานนะคะ นี่มีคนบอกว่าเวลาพี่ปริวยิ้มแล้วหน้าเด็กขึ้นเยอะเลยโอ้โห
คุณนะ หัวคิ้ว
เวลายิ้มแล้ว baby face ทันทีเลยนะคะ <laughs> เนาะ แหมอีโต้อีโต้แปลว่ามีดนะคะอีโต้คมมาก <laughs> ดูทุกวันนะคะวันนี้ก็วันนี้แอดเดียเจอ เอฟ ซี นะคะทักทาย
ภาษาฝรั่งภาษากะเหรี่ยง
ท่านใดที่มาเที่ยวศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยแล้วเจอแอดเดียเดินไปเดินมานะคะก็ทักทายได้
ถ้าจะรู้นี่
นะเราอาจจะไม่แอดเดียจะไม่มีโอกาสได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเห็นหน้านะคะแฟนเพจเนาะก็จะได้เห็นในคอมเมนต์นะคะแต่ว่าถ้าท่านใดที่จำกันได้ก็ทักทายกันได้นะคะหน้าตาจะไม่เหมือนชาวบ้านนะคะทักทายได้เรียกได้นะคะ ก็ทักทายได้เลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะคะ เอฟ ซี บางท่านก็จำกันได้มาทักทายกันนะคะแล้วก็ มี เอฟ ซี ถามว่า อาหารที่ได้วันนั้นนะคะจากครัวรักหลวงอยู่ที่ไหนแอนเดียไม่ทราบจริงๆนะคะรู้แต่ว่าเขา นำมาให้นะเป็น เอฟ ซี นะคะที่นำมาให้นะคะต้องขอบพระคุณมากๆเลยแล้วก็ ยังมียังรวมไปถึงนะคะพัสดุนะคะจากหลายๆที่นะคะที่ส่งมาให้นะคะซึ่งเราก็รู้สึกซาบซึ้งในน้ำจิตน้ำใจของทุกท่านมากๆเลยนะคะที่ส่งน้ำใจมาให้นะคะก็นำมาแบ่งปันให้เนาะทั้งทีมงานนะคะพี่ควานแล้วก็ทีมแอดมินด้วยนะคะ นี่พ่อพายกำลังฟังอยู่ พ่อพลายฟังอยู่ ใช่ไหม ฟังอยู่ใช่ไหมครับ โบกหู สะบัดหูคนละข้างด้วยนะคะ พ่อพลายขนตายาว อ่า มีบางคนทักทายกันมาบอกว่า โอ้โห แอนเดียขนตายาวเหมือนพ่อพายเลย พ่อพายนี่เป็นขนตาธรรมชาตินะคะ <laughs> So today we become a twenty-four days, uh, days twenty-four of quarantines, and you see that. So today we have um, banana tree for Saksurin eating. After he finished the food in front of him, he will call a mahout to feed him more. He, he will call the, the mahout to feed him more. We provide three mahout for him. ศักดิ์สุรินทร์ของเราตอนนี้มีชื่อเล่นนะคะ คือสสรนะสสรก็มี หรือจะเป็นชื่อเดิมชื่อบิลลี่นะคะ หรือจะเป็นชื่อสมัยอยู่ศรีลังกาก็มุทุราชาอ่ะหมดอีกแล้วเหรอ
ลงลง
หมดอีกแล้วอ่ะเรียกใครเรียกใคร ตอนนี้เรียกใคร ศักดิ์สุรินทร์เรียกใคร
ได้ก่อ
เออเรียกก่อ <laughs> อ่ะไม่ใช่ เรียกมือโดรนหรือเปล่า
ไม่ก่อ โดนนะ
ดวงตาของช้างนะคะจะมีขนาดเล็กเนาะถามว่ามองเห็นระยะไกลได้ขนาดไหนก็รัศมีจะอยู่รอบๆนะคะ แล้วก็ดวงตาของช้างเนี่ยดวงตาของสัตว์เนี่ยจริงๆเขาจะมีลักษณะ แบบ คือเขาจะไม่ได้มองเห็น colorful เหมือนกับเรานะ จะคล้ายกับตาบอดสีเนาะจะเห็นเป็นโทนสีออกขาวๆเทาๆนะคะ เพราะนั้นแสงที่จะไม่รบกวนสายตาของน้องช้างในช่วงเวลากลางคืนก็จะเป็นแสงออกสีส้มๆแดงๆเนี่ยกำลังดีนะเราไม่รบกวนสายตาช้างนะคะ แต่ว่าในส่วนของงวงนะ เพราะว่างวงช้างนี่เป็นอวัยวะที่ เรียกว่ามหัศจรรย์มาก เป็นได้ทุกอย่างของช้างเลยนะคะ ก็เรียกว่าดมกลิ่นได้แม้กระทั่งช้างที่ตาบอดนะคะ เขาก็สามารถดำรงชีวิตได้โดยการใช้งวงดมหากลิ่นอาหารนะคะ อ่ะขออีกแล้ว ฝั่งไม่ทนใครจะเป็นคนไปเอาให้ ฝั่งไม่ทนของเราน่าพี่โอ๊ตบอกนี่เลย เอาไปให้แล้วขอบคุณครับด้วยนี่ชูงวงขึ้นนะคะ โอ้โหโอ้ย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 
อ้าวอ้าวอ้าว
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นกันนะจ๊ะใจเย็นนะจ๊ะพ่อพลายจ๋า
ดี
พ่อพลายบอกว่า สงสัยอยากทักทายนะคะ อยากทักทาย ให้กินก้านกล้วยสงสัยอยากจะลองชิมดูนะขอขนมแล้วเราต้องเป็นเด็กดีนะคะ ขอขนมแล้วเราต้องเป็นเด็กดีนะ ให้กินขนมนะคะ เรียกพี่โอ๊ตนั่นเองนะคะแล้วก็ฝากติดตามนะคะสำหรับพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะสำหรับพลายศักดิ์สุรินทร์เนาะเราก็จะมาพบเจอกันนะคะสองช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาแล้วก็ สิบหกนาฬิกานะคะพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์ของเราวันนี้อาบน้ำอาบท่ากันเรียบร้อยเนาะได้กินขนมกันเรียบร้อยช่วงเวลาบ่ายแบบนี้นะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเนาะก็จะได้ไปพักผ่อนนะคะตรงบริเวณมุมห้องนอนมุมเดิมซึ่งวันนี้กองทรายของเราก็ยังคงอยู่นะคะกองทรายของเราก็ยังคงอยู่นะคะเดี๋ยวช่วงสี่โมงเย็นนะคะกลับมาเจอกันสี่โมงเย็นนี้เดี๋ยวแอนเดียชวนแอดอำนาจมาด้วยเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวชวนแอดอำนาจมาด้วยเหมือนเดิมนะคะไม่ต้องตกใจนะคะไม่ต้องตกใจนะคะเพราะพายอาจจะเรียกว่ามือยาวนิดนึงนะ <laughs> เรื่องของความปลอดภัยอันนี้ก็เป็นเหตุผลเนาะในเรื่องของเรียกว่าความปลอดภัยนะคะที่เวลาที่เราได้เจอได้รู้จักช้างเราก็ต้องการสร้างความคุ้นเคยเนาะอาจจะยังไม่คุ้นชินกับพี่โอ๊ตเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็เป็นเหตุผลเนาะเผื่อหลายๆท่านอาจจะสอบถามว่าเอ๊ะทำไมเราถึงต้องมีการเรียกว่าการใช้เชือกในการมัดนะคะหรือว่าในการให้พี่พ่อพลายอยู่กับที่บริเวณกับที่นะคะพี่ควานของเราเอาอยู่แน่นอนนะคะพี่ควานของเราอยู่แน่นอนนะคะไม่ต้องกลัวเพราะว่า เรียกว่าเราก็ มีประสบการณ์เนาะมีประสบการณ์ในการดูแลช้างนะคะเนาะพ่อพลายของเราอาจจะ กำลังคุ้นเคยกับพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตไม่ไม่เจ็บนะคะเมื่อสักครู่ปลอดภัยค่ะ พี่โอ๊ตบอกว่าโอเคนะพี่โอ๊ตบอกว่าโอเคนะคะอ่า ก็เป็นการสร้างความคุ้นเคยนะคะเดี๋ยวจะต้องใช้ระยะเวลากันนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ ศักดิ์สุรินทร์เนี่ยเขาคุ้นชินกับพี่ปลิวแล้วก็พี่นุ๊กส่วนใหญ่นะพี่โอ๊ตวันนี้เป็นวันแรกที่เรียกว่า ไปอยู่ขึ้นไปอยู่ด้านบนคอนะคะก็ อาจจะสร้างความคุ้นเคยกันนิดนึงนะ เรียกโอ๊ตอีกแล้วเหรอไม่ต้องเลยพี่โอ๊ตงอน ต้นงอนนะคะเนาะก็ต้องระมัดระวังนะคะก็เรียกว่าเราก็เวลาเรานำเสนอนะคะเราก็อยากให้ท่านได้เห็นนะคะว่าช้างแม่สัตว์แข็งแรงนะคะเราต้องคำนึงความปลอดภัยเนาะทั้งตัวพี่ควานแล้วก็ตัวทีมงานแล้วก็รวมถึงตัวช้างนะคะอยากให้ทุกท่านได้เห็นนะคะว่าเรียกว่าอุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้นะคะก็เพื่อความปลอดภัยของตัวพี่ควานนั่นเองนะคะ เนาะนี่ถ้าเป็นถ้าเป็นพี่ปลิวพี่นุกนี่อ้าปากรอเลย <laughs> หลายท่านบอกใจหายแวบนะคะอันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะเรื่องความปลอดภัยนี่เราเน้นความปลอดภัยมาอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะแล้วก็พี่ควานของเราก็มาด้วยประสบการณ์นะคะมาด้วยประสบการณ์ นะ มีความพลิ้วไหวดีนะคะเนาะอ่ะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะคะช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกากับพ่อพลายตอนนี้พ่อพลายบอกว่าโอ้โหหน้าแห้งละอาบน้ำเมื่อสักครู่นี้ตัวแห้งแล้วนะคะเนาะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ช่วง สิบหกนาฬิกาเดี๋ยวเราจะ มารายงานผลการนอนด้วยเนาะรายงานผลการนอนช่วง สิบหกนาฬิกานะคะ ฝากติดตามกันนะคะ ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกา I will come back at four o'clock so you can follow up Saksurin again at four o'clock and we like as I, I try to keep things about um, the safety for elephant so that's why we have the uh, the materials the control for an elephant that will good for safety for our staff too เดี๋ยวเรามาพบเจอกันได้ใหม่ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ